ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้คือการออกกำลังกายด้วยการแกว่งแขนที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องยาวนานในจีนแผ่นดินใหญ่ไต้หวันและฮ่องกง สสส.โดยรองศาสตราจารย์นายแพทย์ปัญญาไข่มุกนำศาสตร์โบราณดังกล่าวมาต่อยอดรณรงค์ให้คนไทยได้ลองปฏิบัติกัน ขั้นตอนในการแกว่งแขนคือยืนตรงเท้าสองข้างแยกจากกันเท่าระยะหัวไหล่ ปล่อยมือตามธรรมชาติและเริ่มแกว่งแขนไปข้างหน้าและหลัง
ความกว้างของขาซ้ายขาขวาเนี่ยขนาดเท่าช่วงไหล่ เพื่อให้เกิดความสมดุล ถ้ายืนแคบมันจะเอียงล้มง่ายนะครับเราก็กางขานิดๆแต่ไม่ใช่กางขนาดเยอะเกิน ก็เท่ากับช่วงไหล่ของเราเอง ทิ้งมือลงไปตามธรรมชาติ ให้มีการแกว่งโดยใช้ตัวลำตัวเป็นตัวเซกับมัน ไม่ได้ใช้แรงที่แขน ขยับลำตัวดูผมนะครับลำตัวผมจะมีการขยับเซไปข้างหน้าไปข้างหลังนิดหน่อย ทำให้มันเนียนๆพอรู้สึกว่าตัวเซจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ใช้ฝ่าเท้าช่วยสมดุล เมื่อเซไปข้างหลังมักจะต้องไปสมดุลที่ส้นเท้า เมื่อเซไปข้างหน้าก็สมดุลที่ปลายเท้าขณะนี้ผมกำลังทำส้นเท้าปลายเท้าส้นเท้าปลายเท้าส้นเท้าปลายเท้า
การแกว่งแขนเป็นเพียงภาพลวงตาครับทำให้ผู้ปฏิบัติตัวเอนเหมือนจะล้มจนสมองต้องสั่งให้กล้ามเนื้อออกแรงต้านเกิดการเผาผลาญพลังงานขึ้นมา
เป็นไงบ้างครับเมื่อกี้ใช้เวลาไม่นานเลยครับ
ค่ะเหมือนออกกำลังกายแต่แบบทำท่าง่ายๆมากเลยแต่มันรู้สึกว่าเหมือนมีการเผาผลาญเกิดขึ้น
ครับคุณหมอมีการติดตั้งเครื่องมือไว้ที่ข้อมือของน้องป่านด้วยเมื่อกี้ พลังงานเท่าไหร่ฮะเผาผลาญไป
เมื่อกี้ทำท่าง่ายๆแกว่งไปเรื่อยๆ burn ไป 44 แคลอรี่แล้วค่ะ
ทีมวิจัยจากคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลวิเคราะห์ข้อมูลพบว่าการออกกำลังกายด้วยการแกว่งแขน1ชั่วโมงเบิร์นพลังงานได้230กิโลแคลอรี่หรือเท่ากับการเดินเร็วในเวลาเท่ากัน
เราได้พบผลวิจัยที่ว่าการแกว่งแขนมีการ burn แคลอรี่จริง มีการใช้กล้ามเนื้อต่ำกว่าช่วงเอวลงไป 12 มัดเนี่ยจริงๆ และสามารถ burn แคลอรี่ได้ชั่วโมงหนึ่งมากกว่า 200 แคลอรี่ ซึ่งนั่นหมายความว่าเราสามารถใช้การกิจกรรมการแกว่งแขนเนี่ยในชีวิตประจำวัน ในการทำสามารถซึมไปในวิถีชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดี
การแกว่งแขนเหมาะกับคนทุกเพศทุกวัยทำได้ทุกที่ทุกเวลาไม่เกิดเสียงรบกวนใดๆ ผู้วิจัยยืนยันครับว่าการแกว่งแขนอย่างต่อเนื่องอย่างน้อยวันละ30นาทีพุงจะลดลงร่างกายจะแข็งแรงขึ้น ประหยัดค่าหมอแน่นอนครับ
ผมจึงเชียร์นะครับแกว่งแขนวิธีที่ถูกต้องนะครับทำให้มันซึมลงไปในวิถีประจำวัน ในวิถีชีวิตของเรา มีโอกาสว่างเมื่อไหร่ทำได้เลยแกว่งแขนไม่ต้องเตรียมเสื้อผ้าไม่ต้องเตรียมอุปกรณ์ต่างๆแล้วเราจะได้พลังงานที่ถูกเผาไปซึ่งมีผลทำให้เราเนี่ยมีสุขภาพดีได้นะครับ
ประวิทย์ ทั้งทวีสุขข่าวสามมิติรายงาน